สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i บล็อกเครื่องตัวใหม่นะครับผม 2021 ถึง 2025 ปัจจุบันเนี้ยรวมถึงกลมด้วยนะครับผม เมื่อกี้วิดีโอเมื่อกี้จะเป็นสลัก 13 มิลใช่ป่ะ 50 มิลสลัก 13 แต่อันนี้จะเป็นสลัก 12 ตรงรุ่นใส่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมีคำถามอีกว่าพี่แล้วมันแตกต่างกันยังไงบอกงี้ว่าถ้ารถใช้งานมานานแล้วเก่าแล้วนะครับก้านเริ่มคอนเริ่มเขย่ามันก็ต้องเปลี่ยนก้านถูกไหมถ้าเปลี่ยนก้านแล้วพี่ก็ยังแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนแล้วก็หาก้านที่เป็นสลัก 13 หรือปลายก้านสลัก 13 นะครับจาก 12 เป็น 13 เพราะว่ามีความทนทานมากกว่าระยะทุกอย่างเท่ากันเลย ถ้าเป็นก้านที่ร้านนะครับผมถ้าเป็นก้านที่ร้านเท่ากันเลยความระยะชักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปลงประเก็นไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องโซ่เรื่องอะไรนะครับ ใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับผมจบเหมือนกันพันหน่อยๆนะครับผมแต่ถ้า รถยังสดใหม่ ยังไม่มีงบที่จะเปลี่ยนก้านเป็น 13 สลัก 13 ก็ใช้ 12 เหมือนเดิมได้ เพราะว่าถ้ารถยังสดใหม่อ่ะยังใหม่อยู่ไม่มีอาการก้านคอนก้านดังอ่ะมันก็ใช้ได้ทนเหมือนกันนะครับผมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะไป ร้านกาแฟ ฝันวานเอ้ยแหม นครราชสีมา เขาให้ส่งร้านกาแฟนะครับ ผมบอกงี้เลยนะ ผมอ่ะพี่อ่ะส่งของมาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ยันยุโรปอ่ะ เชื่อไหม แทบทุกอาชีพอ่ะที่พี่เจอเดี๋ยวว่างๆพี่มาเล่า ให้ฟังแล้วกันว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะพี่จำได้เกือบทั้งหมดนะเพราะพี่เป็นคนที่จะต้องเช็คของแพ็คของให้เองนะครับเพราะว่าต้องดูไงว่ารายละเอียดของครบหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันอันนี้จะเป็นไล่ e20 นะครับผมโอเคก่อนอื่นก็แน่นอนนะครับ เสื้อลูกนะครับผมเห็นไหมลูกสลัก 13 กับ 12 หรือไล่น้ำมันอะไรอ่ะหัวลูกจะไม่เหมือนกันเลยปะ ถ้าคนดูวิดีโอที่พี่ลงไปก่อนหน้านี้หัวลูกจะอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ไล่ e20 นะครับผมนะครับ ใส่ได้ตรงรุ่นเลยประเก็นเอาประเก็นสังกะสีของเดิมเนี่ยใส่ได้เหมือนเดิม ถ้าประเก็นเริ่มมีถลอกหรืออะไรเริ่มนั่นแล้วก็ทากาวนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปประเก็นฝาก็ ถ้า ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมจะใส่ก็ได้นะครับผมถ้ามีก็ใส่ก็ดีกว่านะครับผมนะครับถ้ามีก็ประเก็นฝาสังกะสีหรือว่าจะเป็น ทองแดงก็แล้วแต่50มิลน่ะทากาวแล้วก็ใส่เอาได้เหมือนกันนะครับผม นะครับส่วนที่ร้านมีให้นะ <laughs> แต่ถ้าทางที่ร้านเรามีให้นะครับ แต่อันนี้บอก guideline สำหรับคนที่อาจจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับผมประเก็นฝามีให้50มิลนะครับผมแล้วก็ แคม อันนี้มีพร้อมรุ่นแคมนะครับผมตรงรุ่นตรงสเปค50มิลนะครับผมไล่ E20 E85 รถแข่งเชงดันโลรถทิปมีหมดนะครับผม เอาเป็นว่าที่บอกว่า142ถึง148เนี่ยอันนี้คือสไตล์รถทิปนะ ไม่ใช่รถโครงไก่หรือทรงเบาหรือว่า ลงล้อลงขอบ ทรงรถผอมเพรียวแบบนั้นไม่ใช่นะอันนี้คือทรงสไตล์รถทริปมีลงล้อลงคอปัดเบาะคือมีทรงหน่อยหนึ่งรถได้นิดนึงมีโช้คอะไรประมาณนี้อันนี้คือวิ่งได้นะครับผมเพราะมันวิ่งได้มาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ปี 2021 อ่ะทำกันมาเยอะแล้วนะครับผมต่อยอดกันมาเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ก็สปริงวาล์วคู่นอกเนี่ยก็ต้องตามสเปคของเครื่องยนต์นะครับสปริงเป็นขดลวดญี่ปุ่นเด้อ มีความสากนะครับผม มันไม่ค่อยซูมนะครับผมเดี๋ยว ดูไว้ มันจะซูมหรือเปล่า นี่มันจะมีความสากนะครับผมไม่เหมือนสปริงวาล์วทั่วไปนะครับรับประกัน 1,000,000% เลยครับ เป็นขดลวดเดียวกับโรงงานนะครับผม เป็นขดลวดญี่ปุ่นนะก็คือลงแบบเดียวกับโรงงาน ที่ใช้ของ Honda เลยนะครับผมจะมีความสากความแข็งนะครับผมและค่าเคที่แตกต่างจากลูกเดิมนะอันนี้ตรงสเปคเลยนะครับใส่ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนรีเทนเนอร์ใส่ได้กับแกนวาล์วเดิมได้เลยนะครับผมนะครับ ง่ายเลยนะครับผมนะครับทีนี้ก็ต่อมาก็คือแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์เนี่ยเป็น5แผ่นนะพี่ลืมอันนี้เป็น5แผ่นนะจริงๆเป็น5แผ่นนี่พี่มาตั้ง4แผ่นลืมไปเดี๋ยวเอาวางให้น้องอีกแผ่นหนึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นของ คลัตช์125นะครับผม5แผ่นนะครับผมถามว่า50มิลเนี่ย ใช้คลัตช์เดิมก็ยังได้นะคลัตช์ระบบเดิมอะแต่สปริงคลัตช์ก็ต้องเป็นของแต่งแผ่นคลัตช์ก็ต้องเป็นของแต่งของที่ร้านก็มีแต่เนี้ยน้องเขาใส่125มาแล้วก็เลยก็ต้องจัดตามนั้นนะครับแล้วแต่งบนะแล้วแต่งบนะครับอันนี้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยว1แผ่นเดี๋ยวตั้งไว้ให้ใส่ไปให้ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องปั๊มติ๊กพูดผิดไหนเอ้ยปั๊มติ๊กนะครับ 5.5 หมกนะครับทำเนียนๆเลยทำแบบเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ดูดิของเดิมเว้ยนะครับแต่มันเป็นหมก 5.5 แรงกว่าฉีดได้แรงกว่าท้ายไม่มีแฮชไม่มีแห้งแน่นอนนะครับท้ายลึกๆนะครับผมท้าย smooth แน่นอนนะครับใครที่น้ำมันบางช่วงท้ายท้ายตื้อๆวิ่งไม่ค่อยไปท้ายไม่ค่อยลึกเดินไม่ค่อยเนียนเนี่ยนะครับผมเนี่ยช่วยได้หัวคันเร่งเปิดไม่แรงไม่เนียนเนี่ยนี่ก็ช่วยได้นะครับผม นะครับนิ่งนะครับผมแล้วก็ จะใส่รีเลย์หรือไม่ใส่รีเลย์ปั๊มติ๊กก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ใส่ได้เลยไม่ต้องใส่รีเลย์ก็ได้นะครับไม่กินกระแสไฟนะครับผม แล้วก็โดตรงนี้อย่าลืมเอาครีมหักนะครับผมครีมหักเรือเกียร์นิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใส่ไม่ได้นะอันนี้มันแล้วแต่รุ่นนะครับผมนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนบางคนไม่รู้ไปเจาะไป เกียร์ไปตัดตรงอื่นเละเทะแต่ตัดเสื้อปั๊มพังหมดไม่ได้นะครับแค่หักเขี้ยวตรงนี้แล้วก็ใส่ได้เลยตรงรุ่นนะครับง่ายๆนะครับ ก็ทีนี้มาเรื่องระยะวาล์ว IDI เสียเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกว่า IDI เสียตั้งไว้ได้เลย 0.08 หรือ 0.10 นะครับผมอาจจะมีเสียงหน่อยนึงนะครับของระยะวาล์วแต่ก็เหมาะสำหรับรถที่ว่าแรงๆอยากเปิดแรงๆเร็วๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ไล่นะครับผมทีนี้เรือนอ่ะพี่บอกว่า50มิลยังไงก็ต้องยึด27มิลไว้ก่อนนะครับ27มิลไว้ได้เลยนะครับผม นะครับ27หรือ28ก็ได้แต่27ดีกว่านะตามสไตล์พี่นะ หัวฉีดถ้าไล่ E20 อ่ะอันนี้บอกไม่หมกเลยนะ ใช้อยู่ที่155บวก บอก guideline แค่นี้นะ155บวกนะครับไล่ e20 นะส่วนกรีดเบ้าฝาเนี่ยก็เอาของเดิมกรีดเบ้าฝาแล้วก็ล้างหน้าใบวาล์วไอดีไอเสียก็จบแล้ว นะครับผมเปิดทางเดินไอดีไอเสียข้างละ1 มิลแค่นั้นพอง่ายๆไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากเลยคือหลายๆคนมองว่าพี่พูดดูง่ายอ่ะมันก็ง่ายถ้าของมันโดยรวมมันคือของที่ใช่แล้วอ่ะนะครับผมเราแค่ประกอบรถเป็นแค่นั้นยังไงก็ต้องวิ่งได้เพราะพี่ทำมาเยอะนะครับผมเด็กระดับม.ต้นเนี่ยยังประกอบได้เลย ลูกค้าพี่อ่ะนะครับเยอะแต่อย่างว่ามันไม่ได้อยู่เกี่ยวที่อายุนะมันอยู่ที่เกี่ยวที่ว่าน้องเขาใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำมันลองผิดลองถูกทำแล้วทำอีกผิดแล้วผิดอีกนะครับจนมันประกอบได้ประกอบเป็นนะครับผมมันยอมเสียว่าประกอบนู่นผิดตรงนี้หักตรงนี้พังเพื่อเป็นการเรียนรู้จนมันจบเป็นช่างอ่ะนะครับผมไปเรียนช่างจนจบเป็นช่างแล้วก็ทำงานเป็นช่างอ่ะลองคิดดูนะครับทำงานอยู่ศูนย์ Honda ก็มีหลายๆคนได้ผมเป็นแรงบันดาลใจเยอะเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนสเตอร์ยึดหน้าไว้เลย14 27อ่ะนะครับ14 27หน้าหลังนะครับยึดไว้ดูทรงรถดูอาการรถก่อนแล้วก็ค่อยลงสเตอร์ตามที่เราชอบนะครับผมบางคนอาจจะว่าเฮ้ยผมไม่ชอบหมอบเลยผมชอบนั่งขี่อย่างเดียวแบบ งมตัวลงมาหน่อยหนึ่งไม่ได้หมอบนอนเลยอะไรแบบนี้ก็14 27ไว้ก่อนนะครับดูทรงว่าเราชอบแบบไหนถ้าเราอยากได้ความเร็วที่มันมากกว่านี้ก็ลงสเตอร์หลังอีกนะครับผมรถมันไปได้เยอะ แรงนะครับผมก็ประมาณนี้แนวทางก็ประมาณนี้นะครับไม่หมกเลยนะครับผมบอกให้หมดเลยไหมแล้วก็คอลีดใช้ของเดิมเลยเก่าๆก็คอลีดก็ จากทางเดิน ID ไอเสียเนี่ยก็แต่งไปได้เลยนะครับผมเหมือนเรือน27ก็แต่งคอลีดให้ได้27มิลแล้วก็ไล่ลงมาถึงไล่มันเล็กลงมาให้มันเข้ากับเบ้าทางเดิน ID แค่นั้นนะครับผมก็1มิลนะครับผมง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเอาเป็นว่าถ้าสั่งที่ผมอ่ะนะสั่งที่พี่อ่ะพี่จบงานให้ได้เราไปเอาไปประกอบไล่เจอจุดได้แน่นอนนะครับแล้วก็ของน้องเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยขึ้นบนหน้า50มิลเนี่ยอย่าลืมนะครับผมบางลูกมันแม่งเลเซอร์ผิดมาหัวทิ่มนะครับอันเนี้ยถูกแล้วขึ้นบนแบบนี้นะครับบอกไว้ก่อนเป็นแนวทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากสั่งซื้ออะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok พิมพ์เฟซช่างตู่ก็ได้หรือว่าเพจช่างตู่วัดหาน WNracing หรือ ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับส่วนช่องเก่าใครที่ติดตามอยู่มาติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะครับผมก็จะลงวิดีโอ บ่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแทบจะบ่อยนะลงบ่อยมากนะครับผมก็ได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ แง่คิดหลายๆอย่างนะครับก็เอาไป ต่อยอดกันเอานะครับใครจับจองก็ได้เอาไปต่อยอดได้ก็สามารถหาความรู้ได้กับวิดีโอที่พี่ลงนะถือว่าต่อยอดอาชีพได้หรือว่าต่อยอดแนวทางการทำรถได้เยอะนะเพราะว่าปกติไม่มีใครมาบอกอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้องจัดส่งให้วัยรุ่นแล้วนะครับ